ให้พร้อมแล้วก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
บ่
โอ้วันนี้วันนี้มีเพิ่มเหรอครับน้องเมย์
แม่นจ้ะ
นี่เพิ่ม
อืม
โอ้เสร็จเอาได้สามตัวที่สั่น
เอา
แม่นค่ะ
ได้สามตัวเลย
งวดนี้ได้สามตัวนะครับ เอฟซี
โอเคเอา
ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้น้องเมย์
เดี๋ยวรอบาทนี้พี่น้องได้สามตัวบ้างก็เรียกเดียว
ได้ ทำภารกิจของน้องเมย์ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าน้องเมย์ก็ได้มาทำงานอยู่นี่นะครับเพราะบางทีเราก็ถ้าเกิดเราจะไป
น้องเมย์ได้สามตัวได้เนี่ย
ขอตัวเลขบางทีก็เกรงใจเจ้าของร้านเขานะครับเนาะครับให้พ่อแม่พี่น้องรอแป๊บนึงนะครับงวดที่แล้วนะครับสำหรับน้องเมย์นะครับก็เข้ามา ตรงๆเลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับสำหรับน้องเมย์นะครับ
ได้สามตัวว่าสั่น
ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับเนาะ ตอนนี้เราก็จะมา พูดคุยนะฮะสอบถามนะครับแนวทางของน้องเมย์นะครับพิกัดร้านอยู่ที่ อำเภอหนองหานนะครับหลังบนอะไรอะไรไทยประกันนะครับ นะครับ หลังหลังเลยเป็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับป้ายป้ายยังไม่ติดนะครับเพราะว่ากำลังสั่งทำอยู่นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวยังไงรอน้องเมย์มาพูดมาคุยสักครู่นะครับเป็นกุมารทองนะครับหลังจากที่น้องน้องกุมารเนี่ยตามบอกเลขน้องเมย์เนี่ย สี่งวดซ้อนแล้วนะครับสี่ครับอืมยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับกับน้องเมย์เนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอ
ค่ะเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเนาะเราบ่ได้คุยกันเป็นกิจลักษณะขอเวลาสักสิบนาที
อ่าขอเวลาสักสิบนาทีนะครับน้องเมย์เนาะ
ค่ะ
ครับหลังจากที่ได้โชคได้ลาภกันไปแล้วนะครับ
แม่น เพิ่นมาเข้าฝันบ่จ้าน้องเมย์
แม่นจ้ะ
เว้าความฝันให้ฟังแหน่ค่ะ
ก็ต่อจาก
ต่องวดเลยก็ได้ไล่เลย
น้องมาเขียนให้เลขเจ็ดตัวเดียว
เขียนใส่ใส่ไว้
อ่า
เขียนใส่มือ
อืม
ให้เลขเจ็ดตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ขึ้นประมาณสองคืนน้องก็มาหาอีกน้องก็มาเขียนต่อกัน
อืม มาต่อตัวเก่าเฮาเนี่ย
แม่นจ้ะมาต่อจากหลังเลขเจ็ด
อื
มาเขียนให้เป็นเลขห้า
ม โอ
เป็นเจ็ดห้า
้
แม่นจ้ะ
แล้วบัดนี้เลขเลขเก้านี่มาแต่ไส
น้อง ไปเล่นน้ำ
อื
ก็เลยว่าน้องก็เลยบอกว่าเอาเก้าใส่ข้างหน้าในเด้อเอี่ย
ม
อืม โอ
ก็เลยเป็น้เก้าเจ็ดห้า
อืม
แต่ว่าคืนวันพาเมื่อคืนนี่น้องมาหาแล้ว
อ่า
อืม
น้องพาไปเที่ยว ขี่รถคันของเฒ่าแก่ไป ไปนำกันสามคน
อืม
น้องบอกให้ไปสั่งเนื้อให้แน่ เก้าสิบโล
เมื่อคืนนี้
แม่นจ้ะไปสั่งเนื้อให้แหน่เก้าสิบโล
เออ
ไอ้น้องคนรู้จักก็เลยแล่นขึ้นไปสั่งให้
จ้า
เก้าสิบโลสิบ่เก้าศูนย์บ่แม่
แม่นจ้ะ เก้าศูนย์
สองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
เก้าศูนย์ไว้นำแน่กันกลับหัวเก้าหกเจ็ดห้า
อืม
เก้าศูนย์ไว้นำแน่เพราะว่า สั่งเนื้อให้เก้าสิบโลเนาะ
เพิ่งมาบอกคือวันพระใช่ไหมน้องเมย์
แม่นค่ะ เนื้อนี่เขาเจ้าวางไว้เต็มหน้าเขียงเลยมีแต่เนื้อทั้งนั้น
อืม
โอ
โอ้
้
สิบ่เขาซะระบ่ฝันเห็นเนื้อคักแน่
แล้วแล้วน้องเมย์ก็ไปเอามาเอาเนื้อมา
แม่นค่ะ ก็เลยไปเอาเนื้อมา
อืม
เก้าสิบโลน้องกุมารสั่งเนื้อไว้รอแล้วเก้าสิบโลนะคะ
ไปฉลองศาลาหลวงพ่อบ่
มันจะไปสไปฉลองศาลา
จังว่าโอ้ หลวงพ่อเพิ่นฉลองศาลาสีช่วงนี้
เพิ่นกำลังไอ้
อืม
สร้างพระ
โอ
อยู่วัด้ที่ว่าน้อง
อืม
เคยอยู่แต่กี้วัดอาจารย์จ้ะ
ค่ะ
ที่น้องกุมารเคยอยู่
แม่นจ้ะเพิ่นกำลังสร้างพระ
ก็คือรอบแรกกุมาร
แม่นค่ะ
น้องกุมารบอกให้น้องเมย์เนี่ยไปซื้อเนื้อ
ไปซื้อเนื้อเก้าสิบโล
เก้าสิบโล คืนวันพระนะครับ
คืนวันพระ
เมื่อคืนล่าสุดเลยนะครับผม โอ้ฝันดีเนาะอย่างนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เนื้อเนื้อแห้งหรือว่าเนื้อสดน้องเมย์
เนื้อสดเลยจ้ะ
เนื้อสดเลย
แม่นจ้ะ
อืมแสดงว่า น้องกุมารมาให้โชคแล้วครับงวดนี้นะฮะ เก้าสิบโลนะครับผม ส่วนเลขทูบก็คือสองเจ็ด
สองเจ็ดจ้ะ
อืม
พอก่อนสิจุดกับพากันเว้ากันไว้ว่าถ้าสิตัวเดียวกันอีหลีกะ
อ่ะ
อืม
ให้ธูปออกมาตัวเดียวกัน
โอ
อืม
เลขธูปก็เลยก้ลับหัวเป็นสองเจ็ด
โอ
สองเจ็ด
เจ็ดสอ้ง
อืมซื้อไว้ยาก เพราะว่าสามตัวอยู่น้ำหนองเม่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สามตัวอยู่กับหนองเม่แล้วสองตัวอยู่น้ำเด็กถูกกุมาร ยกเบิ่งจักบาทในบัดนี้ อันนี้คือเก้าสิบนี่คือมาจากกุมารสั่งเนื้อเก้าสิบโล แต่คิดว่าอาจจะเป็นเก้าศูนย์ก็เป็นไปได้เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าสองเจ็ดเลขทูปกลับหัวเป็นหกเจ็ดห้าเก้าศูนย์นี่กุมารสั่งเนาะค่ะ สั่งสั่งเนื้อเก้าสิบโล ค่ะมื้อนี้ก็น้องเมย์ก็ขายของไปนำให้สัมผัสไปนำเนาะค่ะเนาะพี่กัดร้านก็อยู่อำเภอหนองหานเส้นถนนเส้นทางใน
ค่ะ
เลยอันนั้นมาบ่เลยตลาดเช้ามาหน่อยนึงเนาะค่ะ
แม่นจ้ะเลยตลาดเช้ามา
มาก็ คือ น้องเมย์เพิ่นก็บอกความฝันสู่ฟังแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศในร้านขายดีขายดี <laughs> ก๋วยเตี๋ยวกระแซ่บเนาะมาอุดหนุนได้เพิ่นอยากได้ตู้ไหมบ่
แม่นจ้ะน้องอยากได้ตู้ใหม่เพราะว่า
อืม
ตู้เก่าวางของให้น้องมันแคบโพด
มันแคบโพด
แม่นจ้ะก็เลยอยากจะขยายให้น้องใหม่
โอ้ อธิษฐานเอาเด้อนี่ตู้เพิ่นแหมเพิ่นอยู่แบบตู้น้อยๆตู้กับข้าวเนาะ นี่ล่ะคือตู้กุมารอยู่ เดี๋ยวเลขถูกกะชัดๆเลยสองเจ็ดโอ้ย น้องเมย์สวยมากงวดที่แล้ว เอฟ ซี ถือหลายป่ะจ้า
ถูกหลายอยู่ค่ะ
อ๋อ งวดนี้ก็ให้ปังปังมันมันอีกคือเก่าล่ะเนาะ
จ้ะ
สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่น้องเมย์
ต้องท่าฟังจ้ะ
เป็นส่วนมากเป็นเลขความฝันนะน้องเมย์เนาะ
แม่นค่ะ
ครับถ้าเกิดเป็นเลขสูตรแล้วมันก็คือจบทีเดียวนะฮะส่วนความฝันเราก็ไม่รู้ว่าจะน้องจะมาเพิ่มหรือไม่เพิ่มเหมือน
แม่นค่ะ
งวดอ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
หนึ่งสี่สี่
มาแบบสุดท้ายเลยนะครับ
แม่น
มาเขียนใส่มือให้เลย
ก็เดี๋ยวต้องตามเรื่อยๆแหละเนาะให้กดพิมพ์รอไว้ตลอดเนาะค่ะเนาะลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเข้ามาจังหวัดละค่ะ
งวดนี่งวดที่ห้า
งวดที่ห้าเข้ามาแล้วสี่งวด
งวดที่ห้า
เข้ามาแล้วสี่งวด
ค่ะเอา
อืม
ถือเลยอย่าลืมมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวนะคะ
งวดที่ห้านะครับ เอฟ ซี ครับสำหรับน้องกุมารนะครับ
โซ่ละละเลขอะไร
ครับเอาน้องเมย์ถือให้หน่อยครับ
เบิ่งร้านเบิ่งเลขถูกไปโอปอ
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม น้องเมย์นะฮะ อันนี้คือชุดล่าสุดเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้คือล่าสุดนะครับผม นี่นะครับให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับเพิ่งมาบอกล่าสุดอะเมื่อคืนนี้คือเก้าสิบเนาะ
แม่น
เก้าสิบคือให้น้องเมย์ไปซื้อเนื้อนะครับ เอายังไงก็
ซื้อเนื้อเก้าสิบโล
อ่า ก็วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณน้องเมย์นะครับที่เสียสละเวลานะครับในการทำงานเนาะก็ต้องขอขอบคุณเฮียด้วยนะครับผมที่เมตตาทางช่องนะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้เราไปด้วยกัน <laughs> อ่ะขอบคุณน้องเมย์ครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ